อยากจะเตือนเพื่อนนะคะด้วยความหวังดีเนาะอย่าไปทำมันเลยนะคะ เราจะพูดยังไงในภาษาเยอรมัน โอเค oops <laughs> โอเค mach das nicht นะคะ mach das nicht mach ตัวนี้นะคะมาจากคำว่า machen นะคะ มาจากคำว่า machen แล้วทีเนี้ยถ้าเราไปตัด an ออกนะคะ มันซ่อนคำว่า du อยู่ในนั้น ตรงนี้ซ่อนคำว่า du เอาแล้วทำไมประโยคมันเป็นแบบนี้ ก็เพราะว่ามันเป็นประโยคคำสั่งนะคะ อย่าไปทำเลยนะคะ ก็คือเราเตือนเราสั่ง ประโยคเตือนประโยคสั่งจะมีการตัด an ออก นั่นก็คือคนที่เรียนจะต้องรู้ว่าในเนี้ยมันซ่อนคำว่า du อยู่นะคะ หรือว่าถ้ามันซ่อนคำว่า Sie ก็จะใช้ปกติค่ะ machen Sie das nicht แต่ถ้าซ่อนคำว่า te อยู่ข้างหลังแบบนี้ นั่นก็คือพวกเธออย่าไปทำมันเลย แต่ถ้าไม่มีอะไรซ่อนอะไรไม่มีการเติมอะไรอยู่ตรงนี้ แสดงว่ามีคำว่า du ซ่อนอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นคำนี้จะอยู่ตำแหน่งที่หนึ่งเป็นการสั่ง อย่าไปทำมันนะนะคะ